โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมเอ่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ สอนหลายห้อง งงนะครับ <laughs> ลืมไป ลืมตัวขอโทษทีนะครับ โอเค วันนี้นะครับวิชาภาษาอังกฤษคุณครูมีนเนาะครับ ถอยมาทำหน้า สี่สิบสี่ นะครับ Activity ที่ แปด นะครับ page สี่สิบสี่ หรือหน้า สี่สิบสี่ เป็นเรื่องของ gifts and wishes ของขวัญและคำอวยพรเนาะ อยู่เรื่องเดียวกับอ่าพวกเพลง Santa Claus เพลงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นฤดูกาลนะครับ season นะครับ ฤดูกาลนะครับ ซึ่งฤดูกาลเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเดือนในแต่ละเดือนใช่ไหมครับว่า เดือนนี้อยู่ในฤดูกาลอะไร ซึ่งประเทศไทยเราก็จะเป็นแบ่งเป็นอ่าสามฤดูนะครับ three season เป็นฤดูร้อนก็คือ hot season นะครับ ฤดูฝนก็คือ rainy ใช่ไหม rainy season แล้วก็ฤดูหนาวก็คือ cold season หรือ winter ก็ได้ winter cold season หรือว่า winter ก็ได้นะครับ ได้สองชื่อนะครับ hot season หน้าร้อนก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ summer นะครับ summer ซึ่งฤดูประเทศไทยเนี่ย เราน่าจะไม่มีปัญหากันเนาะแบ่งถูกนะครับ แต่ว่าของฝรั่งนะครับ หรือว่าของเอ่อของโซนแถบซีกโลกตะวันตกนะครับ ทางเหนือของเส้นศูนย์สูตร เช่นประเทศอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้แบ่ง เขาไม่ได้แบ่งเดือนเป็นสาอ่า season หรือฤดูกาลเป็น สาม ฤดูกาลนะครับ เขาแบ่งเป็น สี่ ฤดูกาลด้วยกัน ได้แก่ อันแรกคือฤดูหนาวของเขาเขาเรียกว่า winter นะครับ winter หรือฤดูหนาว หลังจากฤดูหนาวหมดลงนะครับ จะเป็นฤดูที่เขาเรียกว่ายังไม่เป็นฤดูหนาวเอ่อฤดูฤดูหนาวแล้วไม่เป็นฤดูร้อนนะ เขาจะมีเอ่อช่วงที่เรียกว่าเดือนฤดูใบไม้ผลิก่อนนะครับ หรือว่า autumn นะครับ autumn นะครับฤดูใบไม้ผลิ ถัดไปถึงจะเป็นหลังจากฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นฤดูร้อนนะครับ หรือว่า summer นะครับ พอถึง summer เสร็จก่อนที่จะไปฤดูหนาวเอ่อหลังจากฤดูร้อนแล้วมันจะเป็นฤดูหนาวเลยเอ่อฤดูฝนใช่ไหม ฤดูฝนเขา เขาจะเรียกว่า ฤดูใบไม้ร่วงครับ หรือว่า fall นะครับ นะครับ อืม เป็นแบบนี้นะครับที่เขาแบ่งนะครับ จะเป็นช่วงเดือนอ่า ช่วงเนี้ยช่วงช่วงที่เรายังอยู่ช่วงกันยาตุลานะครับ ประมาณนั้น ทีนี้แบบฝึกหัดเขาให้เราให้เราทำอะไรครับ เขาให้เรานะครับ นำชื่อเดือนในกรอบข้างล่างเขียนลงตามฤดูกาลให้เหมาะสม นี่ เอาเดือนมาเติมว่า เดือนนี้นะครับอยู่ในฤดูกาลอะไรนะครับ ในประเทศแถบซีกโลกตะวันตกก็คือข้อ A เอามาเรียงกันให้ถูก นะครับ เดือนนี้อยู่ใน ในช่วงเดือน January มกรากุมภามีนานะครับ January February นะครับ คงไม่ต้องแปลคำศัพท์เดือนให้ฟังนะครับ เพราะว่าป .หก แล้วเนาะ เป็น basic vocab นะครับ January มกรา February กุมภา March มีนา April เมษา May พฤษภา June มิถุนา July กรกฎา August สิงหา September กันยา October ตุลา November พฤศจิกา December ธันวาคม สิบสอง เดือนนะครับ บางคนไม่มีปัญหากับการเติมเดือนให้ฤดูกาลในประเทศไทยเนาะ มี สาม season เราอยู่มาหมด จน สิบสอง ขวบแล้วน่าจะรู้นะครับว่าเดือนไหนเป็นฤดูไหนนะครับ แต่บางคนบอกคุณครูครับ คุณครูคะ เราไม่รู้ค่ะว่า แถบซีกโลกตะวันตกเนี่ย เดือนไหนมันอยู่ในฤดูกาลอะไรบ้าง มันมีตั้ง สี่ ฤดูใช่ไหม ให้หนูมาดูตรง ใน student book นะครับ เปิดไป student book หน้า หกสิบเก้า นะครับ มันจะมี month of the year ตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะ แบ่งเดือนว่าแต่ละเดือนเนี่ย มันอยู่เดือน อ่า มันอยู่ อ่า ในฤดูไหนจากรูปนะครับ จากรูปภาพ จะเริ่มที่ December ก็ได้เนาะ เพราะว่า ใน เอ่อ ในตัวอย่างเขาเริ่มที่ December ใช่ไหม หนูก็ไปดูเดือนที่ December มันอยู่ไหน นี่ไง December ฟึบ อ๋อ เริ่ม December ก็เป็นฤดูหนาวใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูมกรา January ฤดูหนาวมันกิน ไปถึงเดือนไหน ก่อนจะมาเริ่มฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ก่อนจะมาเริ่ม ก่อนจะมาเริ่มฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ จะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างยาวนานหน่อยนะครับ นี่ December ดูเอานะครับว่าแต่ละเดือนมันครอบคลุมไปถึงไหนนะครับ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิ จนถึงฤดูร้อน แล้วก็มาจบที่ฤดูใบไม้ร่วง ใครไม่แน่ใจไปลอง research เพิ่มเติมได้นะครับ หรือไปค้นหาเพิ่มเติมพิมพ์ไปว่า ฤดูกาลในประเทศแถบซีกโลกตะวันตกนะครับ เออ มาดูกันว่าเขาจะแบ่งเป็นเดือนไหนบ้างนะครับ อันนี้ลองไป research เองนะครับ ถ้าคุณครูมีนพาดูก็เหมือนเฉลยทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูคร่าวๆด้วยการ search เองนะครับ ค้นหาเองนะครับ ก็สำหรับวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ เติมเดือนเสร็จแล้วนะครับ เติมเดือนให้หมดเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม คร่าวๆเนาะ โอเคครับ